ไปกินงานเลยว่ะ ก็ว่าวันนี้มา พอสักกำเลยนะ ตั้งมือปีกแต่ข้าวแกหัน
นี่
ผมมีนั่นก็จะจวนไปยากนะ <laughs>
มีแต่ฝึก
เปลี่ยนเป็นบะมันกันเอาอีกทุก แล้วแต่ผมจะมีครับ เราต้องเดี๋ยวมาดู
แต่ขนาดมันต้องใกล้เคียงเต่ากันมั้ง
วันแรกเคย หาเชียร์วันที่สองรอเก่งเนาะ
ต้องดูความที่ฝัง ที่มันต้องไม่แห้งหนึ่ง
ไม่แข็ง
มันหายากนะหาไม่
หายากแป้ง ไม่ชี้
ขึ้นบนเลย
ยอยอยอลงยอ ขึ้นบนเลย
เฮ้ย เฮ้ย ไหม ไหน
ไม่ไรแล้วเดี๋ยว
ไปไหมนี่ นี่ ไปไหม ไปไหมนี่
เช่นปูมอนปูใหญ่นะครับแต่ก่อนเปิดฝึกเอาไว้ใจหลากเข้าหลากน้ำเนาะ แล้วก็มาเดี๋ยวผมก็ไปล้อรุ่นใหม่ครับมาฮัดกันนี่นะ หันใจฮัดใจนี่ครับ
วัตถุประสงค์ของเขาในการฮัดการเข้าล่องัวนี่คืออย่างครับตอนนี้
ก็เอาไปใจประโยชน์นะครับเอาไว้หลาก เข้าก็หลาก พวกหินอย่างเงี้ยพวกของใจประโยชน์ในสวนนี้หลากน้ำอย่างเงี้ยครับ ก็ไปอนุรักษ์ตัวเองเงี้ยครับ
มันเป็นความชอบของเขาเลยมั้ง
ครับเป็นความชอบอย่างเงี้ยครับ
รถมันเข้าบ่ได้มี
แต่บางทีในไปไหนรถเข้าบ่ได้ก็ใจงัวนี่ครับหัวล้อใจล้ออย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือวัตถุประสงค์ก็คือเนี่ยต้องการอนุรักษ์ไว้ด้วย
ครับเอาไปใจประโยชน์เนี่ยครับอนุรักษ์ตัวเองเนี่ยครับ
ซึ่งมันจะหายไป
ครับมันจะหายไปอย่างเงี้ยครับเพราะมัน30 กว่าปีแล้วมันบ่มีแล่นกับเตื้ออย่างเงี้ยครับ
ถ้าเขาอยากให้ไปฝึกที่จะได้
ถ้าสมมติว่าจะไปฝึกหรือรับจ้างฝึกอย่างนี้มีไหมครับ
อ๋อครับก็ตีเป็นเที่ยวครับ
อ๋อ
เที่ยว2,500อย่างเงี้ยครับ
ฝึกจนเป็น
เอาจนเป็นนะครับ
ผมเองก็งัวพันธุ์ต่างกันจะได้
เพราะสมัยก่อนมันใจงัวเมียงเนาะครับมาเดี๋ยวนี้เขาวัฒนะเปลี่ยนไปก็เอาเป็นงัวบะมันมาเดี๋ยวเป็นงัวบะมันแดงเนี่ยครับพันธุ์บะมัน ลูกผสมเนี่ยครับ ไปลูกไปเด้อ
อนุบาลเนี่ย
อนุบาล มีแล้วครับ
ผมมีแล้วครับมีนี่ตีเดียวนะ
ทีเดียวกันนะ
หน้าเนี่ยยังมีอยู่เนาะ
น่าได้ราคามีอยู่ครับ
ครับมีนานมีหลายอยู่
ไอ้ซิง
นี่มันล่อลางไม่เก่า
เนาะ
อยู่ไปซื้อลุงตั้งนานมาแล้วเนี่ย
เริ่มนี่ ปี06
06ล่ะ58 ปี
ประมาณนี้ประมาณ
คือเป็นการเพิ่มมูลค่าวัวได้ไหมครับ
ครับครับแม่นครับ
คือเริ่มต้นเขาเนี่ยจะไรเขาซื้อมาก่อน
ผมก็ซื้อมาเนาะซื้อมา แล้วเอาราคามันสูงหน่อยด้วยน่ะแล้วก็ มันไม่ได้ขายง่ายผมก็อันนี้เนี่ย มาฝึกหล่อเนี่ย
ครับ
ครับฝึกหล่อถ้า เป็นหล่อแล้วมันก็ราคาดีหน่อยเนาะครับเนาะครับ
เขาก็สามารถเลือกซื้อไปใจได้เลย
ครับ
เป็นการสร้างมูลค่าไปในตัว
ครับครับเป็นครับเป็นการสร้างมูลค่าครับ
ใจยังไง ที่ไหนนะครับ